สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาทำการหมักนะคะ เป็นหมักปลานะคะ วันนี้เราได้ปลานิลมานะคะ แล้วก็ทำการ ผ่าตัดหัวนะคะ แล้วก็แล่ เขาเรียกว่าแล่เนาะ แล้วก็เอาก้างออกเรียบร้อยนะคะ ก็จะเหลือก้างตรงท้องนิดหน่อยนะคะ เราก็จะใช้ปลานิลนะคะ ประมาณหนึ่งกิโลเนาะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็สามารถใช้ปลาชนิดอื่นได้นะคะ อย่างเช่นช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนนะคะ ก็จะเพื่อนๆก็จะได้ปลาเยอะ ก็สามารถใช้ปลาช่อนนะคะ หรือปลาหมอได้นะคะ วันนี้เราใช้ปลานิลหนึ่งกิโลค่ะ เราก็เทใส่ภาชนะที่เราสำหรับ เก็บไว้นะคะ วิธีการนี้นะคะ ก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ หลายวันนะคะ ก็คือเป็นการหมัก ถ้าเพื่อนๆมีแดดนะคะ ก็สามารถนำไปตากแดดได้นะคะ ก็จะเป็นปลาแดดเดียวนะคะ ก็เริ่มด้วย ล้างทำความสะอาดปลานิลให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ รสดีนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่รสดีนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่รสดีนะคะ หนึ่งประมาณหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็จะใส่ซอสปรุงรสอีกนะคะ เป็นภูเขาทองนะคะ อีกประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ทำการคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ แล้วก็อย่าลืมใส่พริกไทยด้วยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ อันนี้หมักแบบบ้านๆเลยนะคะ แต่รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเค็มหน่อยนะคะ ก็สามารถเติมเกลือเพิ่มได้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ชิมรสได้ตามที่เราต้องการเลย ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ แต่จะไม่แนะนำให้ใส่ซอสหอยนางรมนะคะ เพราะว่าจะทำให้ ปลาของเรามีสีเข้มนะคะ แล้วก็อาจจะไหม้ได้เวลาเราทอดนะคะ ขอเติมเกลือนิดหน่อยนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้ปลานิลนะคะสำหรับทอดได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ามีแดดก็สามารถนำไปตากแดดได้เลยนะคะ วิธีการจัดเก็บก็คือพอเราหมักเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ใส่ กล่องนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อย หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำเข้าตู้เย็นเก็บไว้ใต้ช่องฟรีซได้เลยค่ะ ชอบคลิปนี้ยังไงนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ และกดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ให้ด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ